ตัวนี้เป็น rare item มากๆนะครับ จะมีแค่มือสองเท่านั้น ช่วงล่างหรือตัวเครื่องยนต์เองนะครับ ดูดิ โอ้โห เอาเรื่องขายราคาเท่านี้พอ นี่เลยครับ แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย สวัสดีครับผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดไปเรื่อยกับพลอยนะครับผมแล้ววันนี้มากับเจ้า Civic เอฟ อี อีกแล้ว และตัวนี้เป็น rare item มากๆ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของคันนี้เรามาดูนี่เบอร์โดมอยู่ด้านล่างนี้นะครับ คิว อาร์ Code ไลน์ตรงนี้เลย คันนี้เป็น HONDA Civic หนึ่งจุดห้า Turbo RS เอฟ อี สันดาปน้ำมันล้วนๆ ไม่ใช่ไฮบริด เพราะว่าตัวนี้ใครอยากได้รุ่นนี้จะต้องซื้อมือสองเท่านั้นนะครับ ป้ายแดงไม่มีขายแล้วนะ ป้ายแดงเนี่ยจะเป็นไฮบริดเท่านั้น ใครกลัวรถไฮบริดมาซื้อมือสองได้อย่างเดียวนะ แล้วคันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด warranty เหลือถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ทั้งหมดทั้งคันนี้มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ Honda อย่างเดียวนะครับ ทั่วประเทศด้วยนะ ไม่ต้องมาใช้ประวัติเจ้าของเก่านู่นนี่นั่น คุณเป็นเจ้าของใหม่คุณก็ขับเข้าไปได้นะครับ แล้วก็คันนี้วิ่งน้อยมากๆนะ สามหมื่น กว่าโล โหมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้สวยอย่างไรครับ นี่ด้านหน้าเลยนะทุกคนตัวนี้แน่นอนครับเห็นไกลๆก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นรถไฮบริดนะครับ เอ้ยไม่ใช่เป็นรถไฮบริด เป็นรถ อ่า อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะฮะ แล้วมีไฟโปรเจคเตอร์ นี่เป็นไง แล้วก็ไฟกระจังหน้าเนี่ยนะครับ จะตัดสลับดำนะครับ ดำขาวดำขาว ตัวนี้เปลี่ยน H แดงมาด้วยนะครับ ในโลโก้หน้านะ สวยงามมาก อ่า พูดถึงรถไฮบริดเมื่อกี้เลยติดเลยนะ เป็นรถไฮบริด <laughs> แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ไฮบริดกับตัวนี้แตกต่างกันยังไงก็คือถ้าไฮบริดเนี่ยกระจังไอกระชนไอโลโก้หน้าเขาจะเป็นสีฟ้าเป็นเป็นตัว H สีฟ้านะครับ แล้วก็ตัวล้อจะเป็นล้ออลลอยสี two-tone นะจะอันนี้จะเป็นล้ออลลอยสีดำล้วนเลย จะไม่เหมือนกันนะครับอ่าจะไม่เหมือนกันนะ แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้โดนชนมาหรือเปล่า หรือว่าทำสีมาบ้างหรือเปล่าครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าไมครอนในมองเห็นไหม เดี๋ยวนะ หนึ่งร้อยสิบเก้าไมครอนนะครับ ฝาโปร่งเดิม หนึ่งร้อยสิบห้าไมครอน มองเห็นปะโอ้ย แบตหมดอะ อย่าบอกนะว่าแบตหมด เรียบร้อยครับทุกคน อ๋อ แบตหมด เฮ้ย ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าคันนี้การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำทำตัวแต่ต่อสมชาติทำสีมาก็ไม่มี นะครับ เซ็งแบตหมด นะก็ดูง่ายๆนะครับตัวนี้ มี Google Inspection แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ตรวจ Google Inspection แล้วเรียบร้อยนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ตัว ไอใบปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับ นี่อ่า มันจะมีตัวฉีดน้ำอยู่ข้างบน ก้านปัดน้ำฝนเลยเพราะว่าตรงเนี้ยจะไม่มีแล้วนะ ตรงนี้จะไม่มีแล้วนะอ่าบนฝาโปรงยังไม่มีแล้ว ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมีมาให้นะครับมี Honda Lane Watch ด้วย นี่ ไม่มี blind spot นะแล้วก็ตัวกระจกข้างเนี่ยจะเป็นสีดำ นะครับแล้วก็ตัวนี้ นี่ เป็นไงสวยงามมากแผงข้างนะครับมี อ่าแผ่นเพลท มีแผ่นเพจครบเลยนี่เห็นไหมแผ่นแผงข้างสวยงามกริบ เดี๋ยวเปิดเบนอาร์คดูหน่อย อ่ะ นี่ไงเบนอาร์คสวย นะครับ เลยแผงข้างสวยอ่ะ สวยมาก ไม่มีโดนอยู่แล้วนะจ๊ะดูดิ เออ เออ อ่า เนี่ย ducktail มีมาให้นะครับ shark fin สีดำมีมาให้ตัวนี้เปลี่ยนเป็น S แดงมาให้นะครับแล้วก็มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อย อ่า parking sensor ตัวนี้น่าจะติดเพิ่มมานะ น่าจะติดเพิ่มมานะครับผมว่าของเดิมน่าจะไม่มีหรอก นะน่าจะติดติดเพิ่มมา RS นี่ โอ้โหพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง โคตรใหญ่ใหญ่ยังไง Accord Camry นะครับใหญ่มาก นะด้านล่างเปิดมาปุ๊บ นี่เห็นไหมยางแนวเดิมจากโรงงานนะครับมียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยนะเป็นยางเดฟนะครับ ดูดิ นี่ เนี่ย สวยกริบ นี่ อ่า แน่นอนครับคันนี้ไม่มีโดนมาแน่นอนนะไม่มีทำสีมาด้วย ดูดิสวยเลย โอ้ดูดิ ไป ไปไปไปเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝาโปรงของคันนี้กันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝาโปรงของ Civic เอฟ อี คันนี้ดีกว่า โอ้โห ใหม่กริบเลย นะเครื่องยนต์ค่อนข้างจะสวยนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นบล็อกเดิมนะ หนึ่งจุดห้า นะครับตัวเดียวกับตัว เอฟ ซี เอฟ เค เลย ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแรงม้าให้มาเยอะเลย ฝาโปรงเดิมนะครับจากโรงงาน เจ็ดสิบห้าจุดสาม ไมครอนเดิมๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวแชสซี เดิมไหม ห้าสิบแปดจุดแปด ไมครอน ห้าสิบแปดจุดศูนย์ ไมครอน อ่าดูดิน็อตฝาโปรงไม่มีขยับนะครับสวยงาม กริปอ่ะคันนี้กริป คือใครที่อยากซื้อป้ายแดงคันนี้ไม่มีขายแล้วนะบอกไว้ให้นะไม่มีแล้วนะเพราะใครที่จะซื้อป้ายแดงต้องเป็นรถ อ่าไฮบริดเท่านั้นนะครับตัวนี้เป็นสันดาปล้วนๆไม่มีขายแล้ว เดี๋ยวเราไปดู interior ของมันกันว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนครับ อะไรก็ด้วยครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ใน interior ของ อาร์ เอส คันนี้นะก็ต้องบอกเลยว่า สวยงามจริงรีวิวกี่ครั้งขายไปกี่คันรีวิวกี่รอบก็สวยเหมือนเดิมนะครับส่วนใหญ่ก็ไมล์น้อยๆทั้งนั้นเลยตัวนี้ไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสองพันหกร้อย ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับไมล์ค่อนข้างจะน้อยเลยนี่ แล้วดูหน้าจอเรือนไมล์เขาสวยไหม อ่าเป็น เอ็ม ไอ ดี นะครับ Multi Information Display ทั้งหมดนะครับแล้วก็การเลือกปรับตั้งค่าต่างๆเนี่ยนะครับนี่ กดเลือกปรับแบบนี้ได้เลย นะ ยู เอส บี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Phone นะครับอ่า Custom Display App Bluetooth นี่นะครับได้หมดเลยหรือเราจะปรับดูทางขวาก็ได้นี่ก็เป็นเรื่องของอ่า Navigation Range นะครับแล้วก็การแจ้งเตือนต่างๆหรือว่าเข็มวัดความเร็วนั่นเอง นี่นะเห็นปะเราสามารถ custom ได้นะแล้วก็มีอ่า Safety Support นะครับก็จะเป็นเรื่องของเตือนกันชนด้านหน้า นะครับอ่า Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist อ่าตัวนี้ก็เหมือนจะ เข้ากิโลเมตรอีก สี่พันหนึ่งร้อย กิโลนะครับอันนี้ก็จะมีเรื่องของเตือนการนั่งนะว่าอันนี้มีคนขับนั่งอยู่หนึ่งคนนะครับก็จะเป็นกากบาทสีแดงไว้แบบนี้ นี่แล้วก็อันนี้จะเป็น driver safety นะครับก็คล้ายๆกับ จริงๆมันเป็น driver attention level อะนะถ้าเกิดเราเราขับรถจนเต็มขีดอะจากตรงนี้รูปรถเนี่ยวิ่งไปเต็มขีดกาแฟเนี่ยก็คือต้องต้องพักได้ละ นะครับก็ประมาณนี้นี่คือความปลอดภัยนะที่ Honda เขามีมาให้อ่าแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะมีอ่ากระจกปรับออโต้นะครับแล้วก็ Push Start สีแดงๆหล่อๆแบบนี้ไฟด้านล่างอันนี้ไฟออกจากรถมานะครับเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับไฟไฟสองขา นะแล้วก็จะมีตัวเปิดฝาโปร่งท้ายตรงนี้มาให้นะครับอ่า Safety Support นะครับไอ Traction Control นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีความสว่างเรือนไมล์นี่ ตัว มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วตัวแดชบอร์ดของเขาเนี่ยเป็น soft touch นะ อ่าเป็น soft touch อุ้ยแอร์เย็นมาก แอร์ปรับ dual ซ้ายขวา มีช่อง power outlet หนึ่งจุด นะแล้วก็ ยู เอส บี เอ สอง จุด นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น wireless charging นะ นี่ ตัวนี้เป็น wireless charging นะครับ นี่ขึ้นเรียบร้อย แต่มันไม่ใช่ fast charge นะ อันนี้ใส่ iPhone Pro Max ได้ใส่ Samsung ที่เป็นรุ่น Ultra ได้นะครับ ตัวใหญ่ใส่ได้เลยนะครับ เกียร์มี พี อาร์ เอ็น ดี นะครับ แล้วก็ Driver Mode เนี่ยก็จะมีโหมด Econ โหมด Sport แล้วก็โหมด Manual นะครับ มีให้ สาม โหมดด้วยกันนะตรงนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับ แล้วก็นี่ที่ใส่แก้วน้ำกุญแจเขาจะมี สอง แบบนะ มีแบบเป็นการ์ด กับแบบเป็นตัวกุญแจ keyless แบบนี้นะครับ ที่พักแขนเป็น soft touch ไม่สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่ของมาให้ด้านใน แล้วก็มีที่วางของมาให้เล็กน้อยอีกอันหนึ่งด้วย นะสำหรับหน้าจอ นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ เป็น touch screen ทั้งหมดนะ แล้วก็จะมี Navigation มี Apple CarPlay ทุกอย่างมี Android Auto ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะครบ แต่ใครไม่ชอบ ไปเปลี่ยนเป็น Android ได้นะ ตัวนี้มีขายนะครับ Android ก็ประมาณ สองถึงสาม หมื่นบาท ก็ต้องแพงเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับ Android รุ่นนี้นะ แล้วดูดิ ช่องแอร์เขาสวยมาก ผมชอบมากเลยช่องแอร์ทำเป็นแบบ แนวๆแบบรังผึ้งนะ โคตรสวยเลย เห็นปะ นี่ รถคันนี้เป็นรถมือเดียว ป้ายแดงนะครับ ลูกค้าเก่าซื้อเงินสดมา นี่นะ ลูกค้าเก่าซื้อเงินสดมาเป็นผู้หญิงนะครับ เกิดปี สองห้าสองหก ก็อายุประมาณ สี่สิบ นะครับ ประมาณ สี่สิบ หน่อยๆนะ อ่า สองห้าสองหก ก็ประมาณ สี่สิบ พอดี อันนี้ก็จะเป็นพวกข้อมูลประกันอะไรต่างๆนะครับ ของลูกค้าคนเก่านะครับ แล้วก็ book service ตัวนี้เข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้ว ครบทุกระยะ นี่ ไป เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับ ว่าคันนี้จะนั่งเป็นอย่างไรสำหรับตัวผู้โดยสารตอนหน้า ผมว่านั่งโอเคแล้ว เพราะตัวเบาะเบาะอะไรเนี่ยก็ใหม่มากนะครับ กริบเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูผู้โดยสารตอนหลังของ เอฟ อี คันนี้ดีกว่านะจ๊ะ ก็นั่งสบาย นั่งสบายรุ่นเดิมเยอะนะครับ นั่งสบายกว่า เอฟ ซี เพราะว่าตัว Coupe Line มัน slope น้อยกว่า นะ ดู headroom เหลือเยอะนะครับ legroom ก็เหลือเยอะ นั่งสบายกว่าเดิมอ่ะ มันรู้สึกได้เลย นะครับ นั่งสบายกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็ช่อง power outlet ด้านหลัง เอ้ย ไม่ใช่ช่อง power outlet ผู้ผิด เป็น ยู เอส บี เอ นะ สองจุดมาให้ นี่แล้วก็ มีที่พักแขนมาให้นะครับก็ไม่มีเลยเลย มีที่วางแก้วน้ำมาให้สองช่องต่างไซส์ต่างขนาดกันนะเล็กและใหญ่ อืมอุ้ยแต่ข้างหลังนั่งสบาย ภายในนี่ดำสนิทเลยนะก็ใครที่กลัวเลอะกลัวอะไรก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่เลอะเลยนะภายในเป็นสีดำผมชอบนะมันดูแลง่ายเนี่ยจับจับอะไรไปไม่เลอะเลยมองไม่เห็น ไปเดี๋ยวเรา ไปลอง test drive คันนี้ดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นไงครับมาทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง test drive คันนี้ดูดีกว่านะครับวิ่ง สามหมื่นกว่าโลนะโอ้โห นี่แตะนิดๆเองอะรถมันขับแบบดีมาก ปูดปลาดมากเลยนะสำหรับ Civic หนึ่งจุดห้า ช่วงล่างใช้ได้นะครับ นิ่มอยู่ เงียบด้วย มาเดี๋ยวลอง kick down กันดูหน่อย อื้อหือ ขับสบายดีเหมือนกันเนาะ Civic มันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกระทัดรัด ช่วงล่างไม่มีเสียงเลยครับยางก็ไม่ดังนะรถมันยังใหม่อยู่เนาะ จริงๆแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะคันนี้ รถใหม่มากแต่ช่วงล่าง ช่วงล่างต้องบอกว่ากระชับมาก นะเวลาเนี่ยขยับโยกโยกโยกเนี่ยรู้เลยว่าช่วงล่างกระชับจริงนะสำหรับ Civic ใครเป็นสาวก Civic ต้องบอกเลยว่า คือขับรุ่นอื่นไม่ได้อะถ้าเป็น segment เดียวกันอะนะเพราะว่า Civic มันมาตรฐานสูงมากนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ performance ช่วงล่างหรือตัวเครื่องยนต์เองนะครับดูดิ โอ้โห เอาเรื่องด้วยมีเตือนกันชนด้านหน้าด้วยนะบางที เร่งเร็วอ่าเร่งเร็วไปนะครับจี้ตูดด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีเตือนกันชนด้านหน้ามาให้ Bird Eye View ทำงานได้ชัดเจน ไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างคันนี้ดีกว่านะว่าต้องต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับไป มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของ เอฟ อี คันนี้ดีกว่านะครับอ่าตัวนี้ ไม่ใช่ไฮบริดนะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยตัวนี้ยางเห็นไหมดอกลึกอยู่นะครับเป็นยาง Bridgestone นะ Turanza นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ เต็มเต็มยางเต็มเต็มพูดแค่นี้นะครับแล้วก็ช่วงล่างจริงๆเนี่ยคันนี้ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องต้องดูอะไรเลยนะเพราะว่า มันรถใหม่นะครับทุกอย่างยังดำปีสนิทอยู่เลยดูดิ นี่ ใหม่มากนี่ เห็นปะ ไม่มีรอยรั่วรอยซึมอยู่แล้วถ้ามีรอยรั่วรอยซึมนะครับตัวนี้ก็เคลมศูนย์ได้เลย นะตัวนี้ warranty มันยังอยู่ที่ศูนย์นะครับ โอ้โหกริปเอออย่าลืมนะครับคันนี้ใครซื้อไปดู underguard ด้านล่างนะ มันสามารถเปลี่ยนได้ให้มันแข็งแรงขึ้นกว่านี้ได้เวลาบางทีแบบมันขูดมันอะไรพวกเนี้ยมันก็จะ safe กว่านะครับ Warranty มันอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีหน้านะสำหรับคือ warranty เนี่ยมันหมายถึงทั้งตัวรถเลยนะมีปัญหาภายนอกภายในอะไรก็ตามก็ตามแต่มันมันเคลมได้หมดเลยนะครับก็ตามนั้นอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูราคาคันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคันนี้ขายล้านนิดๆแต่สำหรับคลิปนี้ไม่ถึงล้าน ไป เอาละทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดต่างๆของเจ้า Honda Civic 1.5 Turbo RS สันดาปล้วนๆต้องย้ำอีกรอบหนึ่งนะว่าป้ายแดงไม่มีขายแล้วนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น rare item มากๆนะครับจะมีแค่มือสองเท่านั้นอ่าเพราะอะไรเพราะว่าป้ายแดงเป็นตัวไฮบริดหมดแล้วนะครับใครที่อยากได้ อาร์ เอส จะเป็นไฮบริดทั้งหมดสันดาปล้วนๆไม่มีแล้วนะแล้วคันนี้ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ คิว อาร์โค้ดไลน์ตรงนี้เลยใครที่สนใจคันนี้ผมขายเท่าไหร่ ในคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทแต่เดือนนี้เดือนตุลาคมเป็นเดือนเกิดผมนั่นเองงั้นขายราคาเท่านี้พอนี่เลยครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะผ่อน สบายๆ เจ็ดสิบสองงวดอ่าสี่สิบแปดงวดก็ สองจุดเจ็ดเก้า สองจุดเก้าเก้า สามจุดแปดเก้า และ สี่จุดสามเก้า ในราคาเต็ม เก้าเจ็ดแปด ผ่อนเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับ เก้าเจ็ดแปด นะดอกเบี้ย สี่จุดสามเก้า นะแปดสิบสี่งวดเอาแบบยาวๆไปเลยนะครับสำหรับใครอยากผ่อนน้อยๆ โห ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองมีรายได้ สามหมื่น เป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะครับผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน โหผ่อนผ่อนถูกจังอะ ถ้าป้ายแดงแน่นอนครับผ่อนราวๆ สองหมื่น กว่าบาทอันนี้ก็ป้ายแดงไหนจะไม่มีขายอีกแล้วก็ไหนจะผ่อนถูกกว่าป้ายแดงอีกก็ คิดดูนะครับว่าใครอยากจะซื้อคันนี้มีสองคันนะเดี๋ยว อี พี หน้าจะมารีวิวให้อีกคันหนึ่งแต่อีกคันหนึ่งอาจจะขายแพงกว่า หนึ่งพัน บาท <laughs> อ่าอ่ะว่ากันไปนะครับสำหรับคันนี้ใครที่สนใจซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ผมมีรถสไลด์ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะสามร้อยหนึ่งกิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละยี่สิบห้าบาทนะครับแล้วใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ผมมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงบ้านทั่วทุกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะทุกคนก็ สะดวกแบบไหนก็แล้วแต่จะมาที่โชว์รูมผมก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะไม่อยากมาแน่นอนครับรถมันสวยขนาดนี้ ไม่ต้องดูรถก็ซื้อได้นะครับอ่ะว่ากันไปนะแล้วใครที่อยากดูรถคันอื่นๆในสต็อกอื่นๆของ Big Car ทั้งหมดนี้นะครับเข้าเพจนี้ได้เลยพูดไปเรื่อยนะครับใน Facebook เป็นเพจของผมเองนะก็ใครเข้าไปดูแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะทุกคนอ่ะ สวยจริงๆอันนี้ ทุกอนูรูขุมขนสวยมากก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม